เคยไหมที่รู้สึกเหนื่อยล้ามาทั้งวันแต่กลับนอนไม่หลับหรือตื่นมาแล้วไม่รู้สึกสดชื่นเลย หลายคนอาจคิดว่าการนอนพักผ่อน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนั้นเพียงพอแล้วแต่รู้หรือไม่ว่าจำนวนชั่วโมงการนอนอาจไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือการนอนหลับลึก เพราะการหลับลึกคือช่วงเวลาที่ร่างกายและจิตใจของเราฟื้นฟูตัวเองอย่างแท้จริง ถึงแม้คุณจะนอนครบ เจ็ด ชั่วโมงแต่หากไม่ได้หลับลึก คุณก็อาจจะยังรู้สึกเหนื่อยและไม่มีพลังในวันรุ่งขึ้นวันนี้เรามีเคล็ดลับง่ายๆ สิบ ขั้นตอนที่จะช่วยให้คุณหลับลึก หนึ่ง ตั้งเวลานอนและตื่นให้เป็นเวลาเดียวกันทุกวัน การตั้งเวลานอนและเวลาตื่นที่คงที่ช่วยให้ร่างกายปรับตัวเข้าสู่จังหวะการนอนที่เป็นธรรมชาติ ทำให้หลับได้ง่ายและมีคุณภาพมากขึ้น แม้แต่ในวันหยุดก็พยายามรักษาเวลาให้ใกล้เคียงกัน สอง หลีกเลี่ยงการใช้จออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอนแสงสีฟ้าจากจอมือถือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์สามารถรบกวนการผลิตเมลาโทนิน ฮอร์โมนที่ช่วยให้นอนหลับ พยายามหยุดใช้อุปกรณ์เหล่านี้อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนเพื่อให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้ดีขึ้น สาม ทำให้ห้องนอนมืดสนิท ปิดไฟให้มืดสนิทหรือใช้ผ้าปิดตาทึบแสงเพื่อลดแสงรบกวน ช่วยให้สมองหลั่งเมลาโทนินได้ดีขึ้น สี่ ปรับอุณหภูมิห้องให้อยู่ในระดับที่สบาย อุณหภูมิที่เย็นสบาย ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส จะช่วยให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะพักผ่อนได้ดี ห้า ทำความสะอาดห้องนอนให้เป็นระเบียบ การซักผ้าปูที่นอนและหมอนอย่างสม่ำเสมอจะช่วยลดฝุ่นและสารก่อภูมิแพ้ และการเปิดหน้าต่างหรือใช้เครื่องฟอกอากาศช่วยให้อากาศในห้องนอนสดชื่นการระบายอากาศที่ดีไม่เพียงช่วยลดกลิ่นอับแต่ยังช่วยให้คุณหายใจได้สบายตลอดคืน หก ลดเสียงรบกวน ห้องนอนที่เหมาะสมกับการนอนควรเงียบ และไร้เสียงรบกวน หากห้องนอนของคุณมีเสียงรบกวนจากภายนอก อาจใช้เสียงธรรมชาติหรือเสียงขาวเพื่อช่วยลดเสียงรบกวน เช่นเสียงฝนเสียงลมหรือใช้เครื่องสร้างเสียงขาวจะช่วยป้องกันเสียงรบกวนที่ไม่คงที่ ทำให้จิตใจสงบและช่วยให้หลับได้เร็วขึ้น เจ็ด ทำกิจกรรมผ่อนคลายก่อนนอน การทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายเช่นอ่านหนังสือ ฟังเพลงเบาๆ ฝึกการหายใจลึกๆ หรือการนั่งสมาธิ ช่วยลดความตึงเครียดและเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการนอนหลับลึก แปด หลีกเลี่ยงการดื่มคาเฟอีนหรือแอลกอฮอล์ก่อนนอน คาเฟอีนเป็นสารที่ทำให้คุณตื่นตัวและลดคุณภาพการนอน ไม่ควรดื่มกาแฟชาหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนในช่วงบ่ายหรือภายใน สิบ ชั่วโมงก่อนนอน ส่วนแอลกอฮอล์อาจทำให้คุณง่วงนอนเร็วแต่สามารถรบกวนการนอนหลับลึกในภายหลังได้ เก้า หลีกเลี่ยงการทานอาหารใกล้เวลานอนหรือภายใน สาม ชั่วโมงก่อนนอน เพราะอาจทำให้ท้องอืด กรดไหลย้อน ระบบย่อยทำงานหนัก และทำให้หลับยาก สิบ ออกกำลังกายสม่ำเสมอแต่ไม่ใกล้เวลานอน การออกกำลังกายช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอน แต่ควรทำก่อนเวลานอนอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมง หากออกกำลังกายใกล้เวลาเกินไปอาจทำให้ร่างกายตื่นตัวเกินไปและหลับยาก เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่า สิบ ขั้นตอนนี้จะช่วยให้คุณหลับลึกและตื่นมาสดชื่นทุกวัน ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรือมีเคล็ดลับการนอนดีๆที่อยากแชร์ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ